เดียร์ ศรัณย์คนนี้ คนเดียวแล้วก็ สิฮักผู้ชายคนนี้คนเดียวแล้วก็ตลอดชีวิตจ้าขอบคุณค่ะ
ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ต้องขอ เรียนเชิญนะครับคุณพ่อยันยงผานคำนะครับแล้วก็คุณแม่ยงพงศ์คุณพ่อยงพงศ์นะครับขออภัยด้วยครับคุณพ่อยงพงศ์ผานคำนะครับแล้วก็คุณแม่นวลจันทร์ผานคำนะครับ
และฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ
ครับ
คุณพ่ออุทัยจันนราชและคุณแม่ได้จันนราชค่ะขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ
ขอกราบเรียนเชิญครับกล่าวอวยพรให้กับลูกๆนะครับถ้าไม่มีคุณแม่กับคุณพ่อวันนี้เราก็ไม่มีเนาะครับ เราก็จะให้คุณพ่อกับคุณแม่นะครับอวยพรนะครับแล้วก็กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับในนามเจ้าภาพนะครับ ครับอวยพรให้ลูกๆนะครับ ครับ
ครับก็ ต้องกราบสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับไปทาง คุณพ่อกำนันนะครับสีคีบแล้วก็ทางเฮียปีเข้านะครับที่อุตส่าห์มาเป็นเกียรติให้ งานมงคลสมรสวันนี้นะครับซึ่งผมเองนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับยงพงผู้ใดน้อผู้ใดน้อนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ชื่อเก่าก็คือไพบูลย์นะครับ พอดี ไปหาท่านหลวงปู่เพิ่นก็เลยเปลี่ยนให้นะครับเป็นยงพงเพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอบอกพี่บอกน้องบ้านเฮาก็แล้วกันนะครับว่ายงพงนี่ก็คือไพบูลย์นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วครับไพบูลย์บ่มีเด้อบัดนี้เนี่ยมีตั้งแต่ยงพงผานคำนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง คุณพ่อผู้ใหญ่ก็ดีท่านผู้นำทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแขกผู้มีเกียรติสิ่งที่จะลืมบ่ได้ครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่สุดนะครับ นั่นก็คือแม่ครัวนะครับขอบคุณแม่ครัวหลายๆครับขอเสียงปรบมือนะครับ โดยการนำทีมของคุณแม่ลำพันธ์คุณแม่ ละไม่หลายคนนะครับอยู่ใส่นอกยกนะครับเฮานะครับมีอย่างคุยจากันแบบพี่แบบน้องนะครับจัดแบบไม่ง่ายเรียบไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับบ่มีสิ่งอื่นสิ่งไหนนอกจากคำกล่าวขอบคุณพี่น้องนะครับขอขอบคุณอีกเทียนึงครับขอบคุณหลายๆครับ ช่วงโอกาสนี้ครับกสิขออวยพรให้ลูกๆทั้งสองนะครับ จงมีความสุขความเจริญนะครับเด้อลูกเด้อนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับหักกันถือไม่เท่ายอดทองกระบองยอดเพชรคือโบราณพลมาขอเสียงประมืออีกเทียนะครับ ขอบคุณครับอ้าวณช่วงโอกาสนี้ขอเชิญคุณแม่นะครับอวยพร
โอ้แม่ก็บอกว่าเป็นเนาะ ก็ได้ก็สิขออวยพรให้ลูกทั้งสองคนฮักกันแพงกันนะลูกเด้อ มีหยังก็คอยเว้าคอยจากันอดเอา ออดนอนนิ่งนะลูก เอาก็ออดกับนอนนิ่งกันดิ แปลจังไดอีกเนาะ มีเท่านี้ล่ะค่ะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะเด้อ
ก็จะเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับฟังเสียงฝ่ายเจ้าบ่าวด้วยนะครับ
ครับ เอาเลยครับเชิญเลยครับคุณแม่ครับเชิญครับ
ขอให้ลูกทั้งสองฮักกันลูกเด้อ
ครับ
เรากับยังคิดพันกันยังถูกไงฮักกันตลอดไปลูก ถ้าบอกว่านี่ตบเลยได้ว่าเลย
ครับ
ให้ลูกให้หลานได้ไว้ลูกเด้อ
โอ้ครับ
ให้เลี้ยงน้องไงก่อน
ให้ก่อนลูก
เอาเชิญคุณพ่อครับเชิญคุณพ่อครับอวยพรอวยพรจังหน่อยนะครับ
ครับ พ่อก็อยากเห็นความสุขกับความเจริญของลูกพ่อเห็นแล้วนี่พ่อดีใจที่สุดครับขอให้ลูกมีความเจริญและความสุขที่พ่ออยากเห็น ขอบคุณครับ
ครับสั่นๆแต่มีความหมายพี่น้องนะครับขอเสียงปรบมืออีกเทียนะครับ โอเคครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับตอนนี้ก็ขอเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับรับประทานอาหารข้างล่างนะครับคุณแม่คุณพ่อฝ่ายเจ้าบ่าวพูดไม่ออกครับกระซิบบอกผมว่า
คือคำผุนร่วมมิตรครับพี่น้องได้มีโอกาสไปเรียนอยู่ที่วัดโพธิ์ชัยนะครับได้หลายปีนะครับผมว่ามีโอกาสจะไปเบื้องหน้าเวทีจักเกลือครับ พอดีกับว่าจะเป็นวัฒนยูแน่นะครับที่เพื่อนคณะเพื่อนแน่ได้มีโอกาสนะครับได้ไปเบื้องคำผุนร่วมมิตรนะครับครั้งที่ไปแสดงอยู่วัดโพธิ์ชัยนะครับผมได้มีโอกาสไปเบื้องหน้าเวทีครับพี่น้องครับได้ไปปูสาดดูหน้าเวทีนะครับพอดีฮอดฉากหนึ่งครับพี่น้องที่ผมจำได้จะเป็นลำเลืองอิงฟ้า กาลงทอง
การหลวงพ่อ
นะครับที่น้องบาสนะครับล่ำเป็นใบนะครับผมก็ได้นั่งสังเกตเบิ้งครับจากน้อยครับพี่น้อง สาวผู้นี้ขึ้นเป็นตามมาเทศในความคิดผมนะความคิดนะครับ ผมก็เลยนะครับ นั่งอยู่นะครับผมก็เลยนั่งซ่อมเมืองนะครับเลยให้คณะของทีมงานของพัชราพรนะครับไปขอเบอร์มาให้นะครับขั้นแรกผมให้เงินหนาเวที100ผมเนี่ยนะครับผมบอกขอจะซื้อนะครับผมให้เงินหนาเวที100นะครับแล้วก็น้องเทิงนะครับก็ยังมาถามมาไอเดียเป็นเกย์บอนะครับ
นี่แหละคือประเด็นนะครับนี่แหละคือประเด็น
ครับวันนี้
ใช่ครับ
ผมก็เลยตอบน้องเทิงมาบอแมนครับไอเดียเป็นผู้ชายนะครับน้องเทิงก็เลยสอบถามก็เลยต่อกันไปผมก็มานั่งเล่นตั้งแต่ ไปว่าหมอลำ3 ทุ่มครับกลับบ้านเที่ยงตรงครับพี่น้องครับ <laughs> ขอบคุณครับนี่คือที่มาที่ไปนะครับที่ได้มีโอกาสได้พบคุยนะครับกับน้องบาสนะครับ
ครับอีกสักคำถามครับ เจ้าบ่าวคิดยังไงครับถึงขอเจ้าสาวแต่งงานครับ คิดยังไงครับประทับใจอะไรบ้างครับ
ก่อนอื่นครับคำถามแรกนะครับที่ น้องวาดบอกว่า พี่เดียสามารถที่จะ ดูแลน้องบาสได้นะครับ คำนี้ครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับคุยกับแม่ว่าแม่ ไปขอสาวให้แน่ โดยที่นะครับในความคิดของผมตั้งแต่เรียนมานี่ผมไม่เคยว่าเสียเมียจักเทียครับเพราะว่านะครับในช่วงของวัยโสดของผมเนี่ยผมยังใช้ไม่คุ้ม นะครับแต่ได้ยินคำหนึ่งน้องบาสนางบอกอยู่ที่วันที่9พฤศจิกายนแสดงอยู่ท่าพระนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์นำไปเบิ้งนะครับน้องบาสนั่งอยู่ใต้เวทีนะครับ น้ำตาเขาเบาว่า พี่เดีย ถ้าพี่เดียหาน้องบาสบอกแม่มาขอที่ล่ะ นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะท่าหน้า ผมก็เลยบอกมาขอให้นะครับผมคิดว่าผมจะสามารถดูแลน้องบาสนะครับเราก็สามารถที่จะสืบทอดนะครับที่กิจกรรมของครอบครัวคำผุนร่วมมิตรนะครับได้สร้างมาและก็สิหวังว่าคงสีพัฒนาต่อไปจากคุณพ่อยงพงศ์นะครับจากคุณแม่น้อยจันทร์และก็สีวัฒนธรรมให้ทุกคนผิดหวังในตัวผมกันแล้วกันขอบคุณครับ
ขอเจ้าสาวสักคำถามครับ ขอเจ้าสาวสักคำถาม เจ้าสาวครับรู้สึกอย่างไรตอนที่ได้ยินคำแรกเอ่ยจากปากเจ้าบ่าวออกมาว่า แต่งงานกับผมนะ รู้สึกยังไงนะครับรู้สึกยังไงนะตอนโดนขอแต่งงานนะครับตอนโดนขอแต่งงานรู้สึกยังไงครับ
ตอนแรกอะรู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นแล้วยังไงครับในใจมันเป็นยังไง
ตื่นเต้นแล้วก็ตอบตกลงไปค่ะ
นี่ก็สิใจง่ายแต่
ก็มักเขาคือกันเนาะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ อีกสักคำถามคำถามเดียวครับ สาวโสดหนุ่มโสดนะครับรอสักคำถามเดียวนะครับ แต่งงานกันแล้ววางแผนครอบครัวยังไงครับ จะมีลูกปีนี้เลยไหมครับ
ขออนุญาตตอบนะครับ คือณปีนี้ยังมีไม่ได้ นะครับ เพราะว่าทางคุณแม่นนจันทร์นะครับ ก็ได้มีน้องให้เขาเลี้ยงแล้วนะครับณตอนนี้นะครับต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ให้พวกผมสองคนก็ต้องทำมาหากินไปอีกหลายปีนะครับ บนอาจจะเกิน 28 ปีนะครับบนอาจจะเกินอายุ 28 ปี แต่กว่าน้องสาวสีใหญ่นะครับน้องมาจังที่สามารถสืบทอดนะครับ แล้วก็มีหลานให้อีพ่ออีแม่เฮานะครับได้เบิ่งได้แย่งต่อไปนะครับณตอนนี้คำผุนรวมมิตรนั้นอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะครับ ผมและกับน้องบ้านก็ต้อง ทำมาหากินในตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าสีใส รูปร่างหน้าตาต่างๆตรงนี้กำลังบอยไงคือหาเงินในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องผมกับน้องบ้านก็ได้ตกลงกันว่าณตอนนี้หรือ 1 ปีหรือ 2 ปีข้างหน้านะครับคงสิเพราะท่านได้คิดในจุดนี้นะครับเราก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงสิเข้าใจในจุดนี้นะครับ เพราะว่าน้องบาสก็22 ปีนะครับตัวผมเองก็24 ปี นั่นถือว่ายังไม่สายนะครับ ถือว่ายังไม่สายแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวผมเองว่าผมจะสามารถ มีลูกมีหลานได้อย่างแน่นอนนะครับก่อนอื่นครับที่เรื่องมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับทีมงานเพื่อนนะครับเพราะว่าจะเป็นของตำรวจท็อปก็ดีมานี่มาจากยโสธรนะครับทีมงานของเพื่อนๆนะครับบรรลัยผู้หลายคนถ้าบ่มีมูนี่ครับนุ่มเดียร์ ศรัณย์ก็บ่มีโอกาสได้มาเจอกับน้องบ้านในจุดนี้บ่ว่าจะเป็นมาท่านโยก็ดี หรือว่าพัชรพรสำคัญเพื่อน มากโลดถ้าตัวว่ามากนี่มันฉีเสียดายเด้วันนี้เพื่อนมานะครับ นี่ก็คือขอบคุณทีมงานเพื่อนๆนะครับ ที่สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เห็นว่าเพื่อนคนนี้ได้ภรรยาที่ดีนะครับ เพื่อนฝูงกับมีความสุขนำดีใจครับที่เพื่อนๆนะครับบ่ได้มีโอกาสได้มาพบกันนะครับ จะมีงานสำคัญหนึ่งนะครับ คืองานบวชและคืองานแต่งนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนนะครับณตรงนี้ อีกไม่นานหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ คงจะประสบความสำเร็จนะครับ อย่างที่ตอนผมเองสำเร็จขอบคุณครับ
เขาบอกว่าด้วยภาระ